สีฟ้าเงี้ยคุณมันน่ารักมาก มันดูเหมือนแบบที่จับแบบยิมนาสติกวิราคาก็ไม่แรงอยู่นะ โอเคอยู่นะ ประมาณอยู่ที่ 300,000 กว่าค่ะ ถ้าเทียบกับตัวข้างล่างที่แบบเหยียบล้าน900,000ล้านหนึ่งอะไรแบบเนี้ย ตัวนี้ไม่แวะไม่ได้จริงๆคุณ คือเข้ามาแล้วมันน่ารักเตะตามากๆเลยนะคะ คือมันไม่เหมือน armchair หรือว่า lounge chair ทั่วไปนะคะ มันนุ่มมากเลย เออจะว่าจะหลงรัก Baxter มากเลยอะยิ่งรีวิวยิ่งหลงรักเพราะเห็นถึงความตั้งใจ ความนั่งสบายคือคนละเรื่องกับเมื่อกี้เลย มันนุ่มมาก เออ นุ่มมาก สามารถวางไว้ใน living room หรือว่า home theater ได้เลยนะ มาถึงตัวที่เขาเรียกว่า mirror เยอะที่สุด หรือแถวบ้านเรียกว่าก๊อปเยอะที่สุดนั่นแหละค่ะ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ฮอตฮิตแล้วก็เห็นในหลาย ๆ บ้าน เขาบอกว่าถ้าจะเอาให้ถึงจุดต้องมานั่ง เข้ามานั่งแบบให้ลึกที่สุด เออว่ะ จม เข้าใจแล้วว่าที่ลูกค้าบอกว่า เออ Baxter มันนั่งสบาย มันนั่งสบายยังไง สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จือพาทุกคนมาดูเฟอร์นิเจอร์ของแบรนด์อิตาลีอีกแล้วนะคะ วันนี้จือพาทุกคนมาที่ Baxter ค่ะทำไมจือถึงพาทุกคนมาที่ Baxter อาจจะเป็นความชอบส่วนตัวค่ะ เพราะว่าเพิ่งกลับมาจากมิลานแฟร์เนาะ แล้วก็มีโอกาสได้ไปที่ Baxter Villa ที่ Lake Como เป็นบรรยากาศที่ชวนฝันแล้วก็Fulfill มาก ๆ เลยนะคะ ตอนแรกก็รู้จัก Baxter อยู่แล้วแหละ รู้ว่าเป็นแบรนด์โซฟาที่เป็น Ultra Luxury มันเป็นแบรนด์ที่แบบไม่ได้เก่ามาก คือเป็นแบรนด์ที่ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 1990 นะคะ ก็คืออารมณ์เหมือนวัยรุ่นประมาณเราระดับหนึ่งก็คือมีความแบบอัปเดตตลอดเวลา เวลาแบบมีงานมิลานแฟร์เขาจะแบบมีคอลเลกชันใหม่ๆ ตัวใหม่ๆ เออ มัน feel แบบได้ของใหม่มากกว่าเนาะ คือตัว Baxter เนี่ยสีของหนังเขาอะมันจะไม่ใช่แค่เป็นสีน้ำตาล สีขาว สีเทาอะไรแบบเนี้ย จริงๆเขามีแบบหลายสีมาก แล้วสีเขาน่ารักมาก จือเข้าไปอยู่ในห้องหนึ่งเนาะที่อิตาลีเนี่ย มันจะเป็นโซฟายาวเลยเป็นโซฟาสีมิ้นท์คุณใครใครเขาจะทำหนังสีมิ้นท์อะจำได้เลยสีประมาณนี้ สีประมาณนี้ แล้วเป็นแบบโซฟายาวมาก เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูเนาะ มันทำให้เห็นถึงความกล้าของแบรนด์นะคะ ว่าเขากล้าทำในสิ่งที่คนอื่นไม่กล้าทำอันนี้ก็คือชาร์ตนะคะของ Baxter ก็คือคุณสามารถเลือกหนังสีต่างๆ แล้วก็แบบ texture ต่างๆ เนี่ย ต่างกันออกไปเนี่ย สีฟ้าเนี่ยคุณมันน่ารักมาก คือสีฟ้าพาสเทลที่มันเป็นหนัง คือจือจะอธิบายว่าBaxter เขาทำมาจากหนังวัวตัวผู้ค่ะ เพราะว่ามันจะได้ไม่มีรอยแตกเหมือนแบบหนังตัวเมียมันจะมีรอยแตก ตัวหนังมันก็จะเรียบแล้วก็ดูกริบมากมากกว่านะคะ แล้วก็กรรมวิธีในการที่เขาจะย้อมสีเนี่ยมันน่าสนใจมากก็คือเขาอะจะเอาตัวหนังอะเข้าไปอยู่ในถังไม้โอ๊กทำให้เขาอะดูดซึมสีเข้าไปตามธรรมชาติ ดังนั้นมันจะไม่เหมือนการย้อมสีหนังปกติ เวลาเรานั่งลงไปแล้วมันอาจจะมีสีลอกหรืออะไรภายหลัง อันนี้คือตัวอย่างนะคะที่จือก็ไปสัมผัสมาแล้วเนาะว่าproportion ของการนั่งของ Baxter จะ feel relax จะดูแบบทุกอย่างมันจะแบบเอนอย่างนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยตัวหมอนก็จะแบบไม่ได้แข็งทื่อค่อนข้างยวบค่อนข้างยวบไปกับสรีระเราเนาะอะไรแบบเนี้ยมันทำให้เห็นว่าเขากล้าที่จะไม่ตาม proportion ปกติหรือ proportion standard เขาอยากจะให้คน experience แตกต่างออกไปในการนั่งโซฟา เดี๋ยวจะพาไปดูตัวแรกที่แบบเดินเข้ามานะคะ ตัวนั้นนะคะก็จะดูเป็นแบบ formal สามารถวางไว้ที่ล็อบบี้โรงแรม หรือว่าในห้อง formal living บ้านเราได้ โซฟาตัวนี้นะคะชื่อ Piaf Sofa นะคะ ความน่าสนใจของ Baxter เขาชอบทำหมอนแบบเนี้ยที่มันแบบพาดไปยวบอย่างเงี้ย แล้วมันจะช่วยให้เราแบบนั่งแล้วมัน feel มันเนี่ยมันโอบโอบเรา เวลาเขาจะจัด styling ของหมอนนะคะ คือเขาไม่ได้ใช้หนังตัวเดียวกับโซฟาทั้งหมดนะคะ ความเก๋ของเขาคือเขาใช้หนังที่แบบมี texture เงาด้วย บวกกับหนังเดียวกับโซฟาด้วย แล้วก็มีการเย็บดีไซน์ให้มันเป็นแบบเกล็ดแบบนี้ด้วย เทคนิคการอัดกลีบแบบนี้นะคะ ก็คือเหมือนอัด pleat นั่นแหละ ดังนั้นถ้าคุณเห็นนะ มันจะเป็นแบบเส้นตรงเลยอะลวดลายแค่ดูไกลๆก็ดู luxury แหละนะคะ ความสูงโซฟาตอนนี้อยู่ที่ 42 เซน ดังนั้นตัว coffee table ที่เขาวางอะยิ่งต่ำไปอีกนะ ความ complete ของ Baxter เนาะคือเขาไม่ได้เพียงแต่ทำแค่โซฟาเท่านั้นนะคะ คือเขาก็ยังมีแบบของตกแต่งบ้านอย่างอื่น อย่างเช่น chandelier กับโคมไฟตั้งพื้น อย่างตัวน้องนี้นะคะ ชื่อไฮกุ floor lamp นะคะ ความน่ารักของเขาคือเขามีความโปร่ง แล้วก็มีความทึบอยู่ การเล่นลูกเล่นของการเป่าแก้วของเขาอะมันน่าสนใจมากนะคะ แล้วก็ตัว sourcing ของไฟอะข้างในอะเป็นหลอดที่แบบมันเรืองออกมาที่มันไม่ใช่แบบหลอดปกติอะคุณ ดังนั้นการที่มันอยู่ข้างๆโซฟา มันก็จะทำให้รู้สึกเหมือนแบบเหมือนเป็น art piece อีกอันนึงที่แบบ glow แล้วก็การที่แบบอ่ะ matching กับตัว chandelier ด้วยเนี่ย คือจูว่าแบบมันเก๋มากๆไฮกุ hanging lamp ตัวนี้นะคะ ประมาณ 370,000 ต่ออัน ความสูงต่ำของตัวน้องไฮกุเนี่ย มันทำให้เหมือนไม่ต้องใช้ chandelier แบบทั่วไปอะคุณ โอเคค่ะ เราเข้ามาถึงอีกมุมหนึ่งของ Baxter แล้วนะคะ มุมนี้เขาน่าจะสะท้อนสไตล์ของ Modern Eclectic นะคะ ก็คือการผสมผสานสิ่งที่ ไม่เข้ากันแต่มาอยู่ด้วยกันแล้วลงตัวนะคะ อันนี้ความน่าสนใจของตัวนี้นะคะคือ Hubble Hanging Lamp นะคะ ความน่าสนใจคือเขาทำมันมาจาก brass เนาะ แล้วก็ตัวดีไซน์ของมันอะคือมัน glow ออกมาจากท่อนแสงท่อนหนึ่ง แล้วก็ความยาวของมันอะมันยาวอยู่ที่2เมตร40 เลย ดังนั้นการที่เขาอะวางไว้อยู่บนเหนือ dining table เนี่ย มันก็จะสามารถแบบให้ความแสงสว่างของทั้งโต๊ะได้เลยนะคะ โต๊ะเราอะค่ะชื่อ Grace Table นะคะ ก็ยาวอยู่ที่ประมาณ 3 เมตร ดังนั้นตัวเนี้ยอยู่ที่ประมาณ2เมตร40 ก็จะว่ามันประมาณแบบโอเคแบบคือกันแบบสามารถไปด้วยกันได้นะคะ ความน่าสนใจของ Grace Table ตัวเนี้ยไม่ใช่เพียงแต่ตัว top ที่มันไม่ได้เป็น shape ที่มันเคยเจอกันแบบสี่เหลี่ยมหรือวงรี คือตอนนี้มันเป็น shape ที่มันเป็นแบบ rectangular แล้วเขาแบบสอบตัวจบเข้าด้วยกันนะคะ ความน่าสนใจคือเขาอาจจะนั่งเฉียงแบบนี้ได้อะคุณ สามารถนั่งเฉียงแบบนี้ได้ อ่ะดังนั้นการที่เขาวางโซฟาไว้ฝั่งหนึ่งจือว่านั่งได้ประมาณ3ถึง4ท่านเลยนะคะ ตัวนี้ 3 เมตร สมมติ 2 ฝั่ง 6 ตัว 7 8 9 10 ก็คือโต๊ะตัวนี้สามารถนั่งได้ max ที่สุดก็ประมาณ 10 ท่าน การ setting ของเขาก็คือเขาเอาตัวโซฟาไว้ฝั่งหนึ่งเนาะจือเคยทำแบบนี้ค่ะ กับบ้านหลังหนึ่งที่แบบ ฝั่งหนึ่งเป็นโซฟาแล้วฝั่งหนึ่งเป็น dining คือจือรู้สึกว่าลูกค้าชอบนะ แล้วลูกค้าได้ใช้ space เยอะขึ้น ตรงที่ว่ามันไม่ดู formal มันไม่ดูทางการ สมมุติเราจะมานั่งจิบชากับเพื่อนคุยกับเพื่อนมันดู relax มากกว่า แต่การที่แบบ ตรงนี้มันเป็นโต๊ะแบบ dining เราก็แบบกินขนมอะไรได้ง่ายง่ายขึ้น การที่เราจัด setting dining แบบนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งที่น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ อ่ะทุกคนเห็นข้างหลังจือนะคะ ก็จะเป็นแบบสกรีนซึ่งจริงๆ ตอนแรกคิดว่ามันเป็นแบบ built in แต่เปล่าค่ะ อันนี้ก็เป็นของ Baxter เหมือนกันนะคะ น้องตัวนี้ชื่อ Auto Screen นะคะ ความน่ารักของมันคืออะไร ข้างหน้าเป็นแบบกระจก antique นะคะ แล้วสามารถหมุนได้ บางวันเปลี่ยน feel ค่ะ อยากให้ข้างหลังมันเป็นหนัง อ่ะ ข้างหลังก็จะแบบเป็นหนังบุ คุณสามารถเอียงแบบนี้นะจะลอง styling ให้ดูนะคะ อ่ะ สามารถเอียงแบบนี้ก็ได้ ดังนั้นดีไซน์ของแต่ละ mood แต่ละวันเวลาคุณรับแขกมา มันก็จะได้หลาย ๆ feel เนาะ แล้วก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่จะเดินเข้ามาแล้วก็แบบเตะตามาก ๆ เลยก็คือตัวนี้ค่ะ Marilyn Revolving Chair นะคะ ถ้าดูตาม setting แล้วมันดูสง่ามาก ไซส์ของMarilyn Revolving Chair ตัวนี้อยู่ที่ประมาณ 60 เซนนะคะ ซึ่งปกติแล้วอะ dining chair อยู่ที่ 45 เซนเขาก็โอเคแล้วนะ ดังนั้นการที่เขาแบบเหมือนขยายให้มันอยู่ที่ประมาณ 60 เซนอะความ luxury ตรงนี้หรือความ OR ตรงนี้ค่ะ มันก็ช่วยทำให้เหมือนเรานั่งอยู่แล้วมันไม่ได้แบบเบียดเกินไป ความน่าสนใจก็คือทั้ง backing แล้วก็ไปจนถึงตรงขาค่ะ มันเป็น finishing matte นะคะ แล้วก็เป็นโลหะทั้งชิ้นนะคะ ดังนั้นความ stable ของมันคือ stable มาก ๆ แล้วมันจะมีข้อต่อที่สามารถทำให้มันหมุนได้ด้วยนะคะ เขาจะมีdetail ของหนังนะคะ ชิ้นเล็ก ๆ อยู่ตรงกลางเนาะ อันนี้ก็เป็น character ของ Baxter ที่เขาแบบแอบซ่อนไว้อยู่นะคะ ตัวต่อไปนะคะก็คือ Ellipse Table นะคะ ก็คือเป็นหินที่ทำมาจาก travertine ทั้งชิ้น แล้วก็ขามันอะหุ้มหนัง ความ luxury ของความเนียบ แล้วก็ความลงทุนของเขาอะค่ะ มันทำให้ มูลค่าของโต๊ะตัวเนี้ยมัน ก็สามารถเรียกค่าตัวหรือค่าสินสอดได้ถึง 970,000 เลยทีเดียวนะคะ ความ formal ตรงนี้หรือความขี้เล่นใน detail ตรงนี้ค่ะ มันก็บ่งบอกมาจากแบรนด์เขาเหมือนกัน อย่างตัวนี้ Say Yes Hanging Lamp คือชื่อก็คือแบบน่ารักมาก ถ้าเจอแบบเห็นนะมันดูเหมือนแบบ ที่จับแบบยิมนาสติกเล็กๆเนาะ แต่ว่าจริงๆ คือมันเป็น detail ของหินอ่อน ดังนั้นแสงสว่างก็จะเป็นตัวอีก 3 เส้นตัวนี้ แล้วก็บวกกับตัวหินอ่อน คือจืออยากให้ความสำคัญหรือให้คุณค่า จาก งานในความคิดอะค่ะ คือมันอาจจะดูง่าย มันอาจจะดูอุ๊ยคิดได้ แต่จริงๆอะคุณดูเห็นไหม คือเอาหนังมารับกับตัวหินอ่อน แล้วก็มีไฟย้อยที่องศามันประมาณเดียวกัน ทุกอย่างมันลงตัว เพราะว่าคิดมาแล้วนะคะ ความน่ารักของห้องนี้นะคะ อย่างชื่อของตัวเตียงเลยนะคะ เขาชื่อ Stone น่าจะ inspire มาจากตัวหิน ซึ่งหินตามธรรมชาติอะมันก็จะมีความขนาดไม่เท่ากัน คุณก็จะเห็นเลยนะคะว่าหัวเตียงของเขาอะขนาดมันก็จะแบบไม่เท่ากันแบบนี้ มันน่ารักมากๆ แต่แล้วเขาก็จะมาพร้อมตัว end bed เลยนะคะ Stone เนี่ยมันก็จะเป็นทรงแบบเป็นก้อนหินเนาะ แล้วก็เขาก็จะมีตัวโลหะที่เขารับไว้เป็นตัวขาซึ่งมันแข็งแรงมากๆเลยนะคะ ตัว Night Table อันนี้นะคะ เขาจับคู่สีของหนังอ่ะให้มันเข้ากันด้วย ก็คือสีนี้ก็เป็นหนังนะคะ คุณมันไม่ใช่ไม้พ่นสีอะไรนะ มันคือหนังสีฟ้าแล้วก็ทำเรียบ เนี่ยนี่คือฟังก์ชันของเขาเนาะก็คือมีที่เปิดออกมาเป็นลิ้นชัก เวลาเราไม่อยากให้แม่บ้านเห็นของของเรามากมายเนี่ย ก็สามารถซ่อนเข้าไปในnight stand ได้ด้วยนะคะ น้องนี้ชื่อ Colombo Table Lamp นะคะ ความน่ารักของเขาก็คือตัว shape ของ night stand มันเป็นแบบทรงแบบนี้ แล้วตัว table lamp ก็เป็นทรงนี้ด้วย อันนี้ก็จะเป็นผ้าไหมนะคะ ตัวโป๊ตัวนี้ก็คือเขามันจะ glow แสงออกมานะคะ แล้วตัวฐานมันก็จะเป็นหินอ่อนทั้งอัน แล้วก็แกะสลักเข้าไปให้มันเป็น shape ตัวนี้ น้องตัวนี้ชื่อ Ninfia Ceiling Shelf นะคะ ความน่ารักก็คือน้องแบบสามารถหมุนไปหมุนมาได้ แล้วก็สามารถวางของได้ ดังนั้นการที่มีชั้นแบบนี้ค่ะ ไว้อยู่ตรงมุมห้องก็จะช่วยทำให้ห้องอ่ะไม่ดูเป็นเหลี่ยมเป็นมุมมากเกินไปนะคะ แล้วก็ความน่าสนใจก็คือข้างบนเป็น detail ของหนัง มี brass เป็น detail มีไฟ glow ขึ้นมา สมมติวางแจกันดอกไม้วางอะไร มันก็จะแบบ display ให้ของที่วางตรงนี้มันดู glow มากขึ้นนะคะ Ninfia จริงๆแล้วมันไม่ได้มีแค่ตัว ceiling shelf นะคะ Ninfia เนี่ยเขามีทั้ง coffee table แล้วก็มีตัว night stand ด้วยนะคะ ความน่ารักของเขาก็คืออย่างที่บอกเขาพยายาม matching หรือ styling ห้องนี้ให้มันดูเป็นแบบสีฟ้านะคะ ดังนั้นตัวนี้เขาก็เลือกหนังให้มันเป็นสีฟ้าคล้ายๆกับตัว headboard แล้วมือจับคุณมันก็เป็นสีฟ้าอีก น่ารักมาก ตัวคอลเลกชันเดียวกันเนี่ยเขามีตัว coffee table ด้วย อย่างที่เห็นนะคะ ตัว detail ของไม้ทำให้มัน curve มันก็คือเอียงจากเตี้ยๆขึ้นมาสูงสูงสูงแล้วก็ลงไปเอียงต่ำคือจะรู้สึกว่า detail ที่เขาคิดอะคือเขาแบบคิดมาดีแล้วจริงๆอะค่ะ แล้วก็ detail ของตัว top โต๊ะก็ยังไม่หลุดธีมของ Baxter ก็คือเขาใช้หนังมาเป็นตัว top ของ Coffee Table นะคะ น้องตัวนี้ชื่อ Milano Chair ค่ะ ตัวนี้กว้างอยู่ประมาณเมตรหนึ่ง อย่างที่บอกพอตัวที่มันใหญ่กว่าไซส์มาตรฐานปกติ lounge chair อยู่อาจจะ 60-70 เซนตอนนี้อยู่ที่ 100 เซนนะคะ แล้วเขาอ่ะก็ยังยึดแบบ character ของความนุ่ม คือข้างในอ่ะเขาทำมาจากขนห่าน ซึ่งเป็นขนห่านแบบเกรดดี ดังนั้นการนั่งแล้วมันแบบมันนุ่มมากเลยทั้งหมอนอ่ะไม่ว่าจะเป็น armchair lounge chair หรือหมอนหรือโซฟาเขาทำมาจากขนห่านอันนี้แหละค่ะ ความดีของมันก็คือขนห่านอันเนี้ยมันจะไม่มีกลิ่น บางบ้านอาจจะสัมผัสได้ว่าแบบไม่ค่อยอยากได้ขนห่านเลย เพราะว่าแบบกลิ่นมันแรงหรืออะไรแบบนี้นะคะ ของที่นี่ก็แบบไม่มีกลิ่นเลยเนาะ detail ของมันจะอยากจะพาไปดู ปกติเวลาโซฟาที่ไหนที่มันมีปุ่มอะปุ่มนั้นจะเป็นวงกลม แต่อันนั้นเขายังมี character ของแบบอะอยากให้มันดู traditional แต่ว่าให้มันดูเก๋ในสไตล์ Baxter ก็เลยดีไซน์ปุ่มของตัวเองขึ้นมาค่ะทำมาจากหนัง 2 ชิ้น แล้วก็มีวิธีการ tie the knot เนี่ยเข้าไปอุ๊ยตาเตะไปโดน B&O ตัวหนึ่ง ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิป B&O นะคะ เชิญทางนี้ค่ะ ตัวนี้ไม่แวะไม่ได้จริงๆคุณ คือเข้ามาแล้วมันน่ารักเตะตามากๆเลยนะคะ น้องตัวนี้ชื่อ Lazy Bone นะคะ ก็คือทำมาจาก Mongolian Goat ซึ่งสีของเขาอะมันจะแบบสีนี้ถือว่าแบบสีสันแล้วใช่ไหมคุณ จริงๆมันมีสีส้มสีอะไรด้วย ดังนั้นคุณแบบมาขอดูชาร์ตเขาได้เลย เออจะว่าจะหลงรัก Baxter มากเลยอะคือการเป่าแก้วของ Murano เนาะ ปกติเขาจะเป็นแบบไว้เป่าเป็น chandelier นะคะ แต่นี่เขา ทำมาเป็นแบบแก้วเป็นผืนแล้วดัดแล้ว ติดตัว โลหะให้มัน เหมือน attach เข้าไปที่ wall เนี่ย อยู่ดีๆก็กลายเป็น wall lamp ขึ้นมา น้องนี้ชื่อนันดา นันดา wall lamp นะคะ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูชั้น 2 นะคะ คุณคิดว่าตอนนี้เราเหมาฟอร์อยู่ชั้นแรกแล้วจะจบไม่จบค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้น 2 แล้วจะพาไปดูตัวที่เด่นและดังที่สุดของ Baxter กันค่ะ เราขึ้นมาอยู่ชั้น 2 กันแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูตัวที่ขายดีที่สุดของ Baxter ค่ะ ตัวนี้เลยนะคะ ชื่อบูดาเพสต์ค่ะ จือก็แอบถามพี่เขาเนาะว่าแบบทำไมมันถึงขายดี คือจริงๆอ่ะมันมีความ masculine ความแบบเป็นผู้ชาย พอมันดูเป็นผู้ชายแล้วสามารถเข้ากับได้ทุกสไตล์นะคะ detail ของเขาก็คือการเย็บตะเข็บของตัวหนังเนี่ยค่ะ มีความมี detail น่ารักน่ารักตรงนี้ เขาสามารถต่อโมดูลได้นะคะ ไม่จำเป็นที่จะเป็นแค่ 3 เมตรแบบนี้เท่านั้นนะคะ ก็อาจจะต่อโมดูลเป็นโค้งเป็นอะไรไปได้อีกเนาะ อันนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ตัวแบรนด์แบบ เหมือนproudly present นะคะ แต่ว่าจือขอเลือกตามใจจือนิดนึง ก็คือตัวนี้ <laughs> พอนั่งไปแล้วเห็นแล้วมันน่ารักมาก น้องเขาชื่อ Barrett นะคะ น้องเขาชื่อ Barrett Revolving Armchair นะคะ ความน่ารักของมันคือ จือชอบดีไซน์ของมัน คือมันไม่เหมือน armchair หรือว่า lounge chair ทั่วไปนะคะ มันอาจจะไม่ได้มี armrest ตรงนี้ แต่ว่าการที่เขาแบบ เหมือนเป็น sculpture อันนึงเลยอะจริงๆ แค่วางไว้เฉยๆ น้องก็สามารถแบบ present ตัวมันเองได้แล้วนะคะ แต่ว่าพอนั่งลงไปจือว่ามันก็เป็นอีก setting หนึ่งที่สามารถแบบนั่งคุยในแบบ living area หรือ formal living ได้นะคะ ถ้าเห็นชั้นด้านหลังนะคะ อันนี้อีกเป็นอีกตัวหนึ่งที่จือเห็นจากที่อิตาลีมาแล้วตัวจริงๆที่เขาแบบ display ไว้ในห้องเลย อย่างแบบอันนี้เขาก็แบบเป็นตู้ อันนี้ก็เป็นชั้น แล้วก็เป็นไม่ได้ชั้นธรรมดาเป็นชั้นกระจกนะจ๊ะ อย่างเงี้ยคือจะรู้สึกว่ามันสามารถเป็น background ของโซฟาหรือว่าเป็นที่กั้นห้องของอีกห้องหนึ่งได้ ต่อไปนะคะก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แบบเตะตาจือไม่ไหวเลยนะคะ น้องตัวนี้ชื่อ Textile นะคะ น้องเขามาด้วยสีคาโมไมล์คุณนึกถึงชาคาโมไมล์ที่มีสีแบบอ่อนๆของชานะคะอ่ะอันเนี้ยมันก็เป็นสีใหม่ที่ เพิ่งมาด้วย เขาก็เป็นหนังเนาะแล้วก็อัดนวม แล้วก็ทำให้มันเป็นก้อนเป็นก้อน จือว่า มันพอดีพอดีกับสรีระผู้หญิงเลยนะเนี่ย น่ารักมากตัวนี้ทำมาจากแคชเมียร์ Chantilly leather นะคะ ก็คือเป็นสีใหม่อีกแล้วคุณ ตัวนี้มี 2 สีนะคะที่โชว์รูมก็คือจะมีสีครีมตัวนี้แล้วก็เป็นสีเขียวอีกตัวหนึ่งนะคะ ตัว structure มันจะเป็นตัวไม้นะคะ เดี๋ยวจะยกให้ดู ตัวไม้ แล้วก็แบบเป็น glossy finish นะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่คล้าย dining chair ข้างล่างนะคะ ก็คือเป็นซีรีส์เดียวกันของ Marilyn นะคะ แต่ Marilyn ตัวนี้จะเป็นตัวของ lounge chair นะคะ ความน่ารักของมันก็คือ หมุนได้ค่ะ ตามคาดเลยค่ะ เดินมาตรงนี้แล้วตามันก็เตะตัวโต๊ะตัวนี้นะคะ ชื่อไนโรบีค่ะ ก็จะเป็นไม้ ash ทั้งชิ้นนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นไม้ที่ไว้สำหรับ outdoor ได้ค่ะวิราคาก็ไม่แรงอยู่นะ โอเคอยู่นะ ประมาณอยู่ที่ 300,000 กว่าค่ะ ถ้าเทียบกับตัวข้างล่างที่แบบเหยียบล้าน900,000ล้านหนึ่งอะไรแบบนี้ตัวนี้ก็เป็นอีก choice หนึ่งที่น่าจะเป็น entry level ของตัว dining table ค่ะ มาอีกตัวหนึ่งค่ะ ที่จือเดินขึ้นมาแล้วมันเตะตามากๆเลยนะคะ ก็คือโคมไฟตัวนี้ค่ะ โคมไฟตัวนี้นะคะทำมาจากโพลีเมทาไคเลตนะคะ แล้วสีเขาอะก็มาแบบหลากหลายสีมากเลยนะคะ เดี๋ยวจือขึ้นสีให้ดูนะคะ ความน่ารักของมันก็คือมันมี task light คุณ คือมันดูเรือง เพราะว่ามันมีการสะท้อนเนาะของตัวพลาสติกตัวนี้ ตัว task light ที่ลงมาถึงตัว top โต๊ะเนี่ยก็สว่างมากๆ เพราะว่ามันมีไฟอยู่ 2 เส้นคุณ ยิ่งรีวิวยิ่งหลงรักมัน เพราะเห็นถึงความตั้งใจว่าเขาไม่ได้หยุดคิดหรือว่าหยุดที่วัสดุใดเดียวเลยนะคะ คือเขาก็เหมือนเนี่ยขนาดพลาสติกคุณก็ยังเอานวัตกรรมเข้ามาด้วย แล้วก็ไม่ได้ยึดว่ามันจะต้องเป็นแก้วเป่ามิลานโนอย่างเดียวอะไรแบบเนี้ยจือชอบความทันสมัยตรงนี้มากๆเลยค่ะ แล้วใกล้ๆกันก็จะมี bookshelf นะคะ ชื่อ Navana Bookshelf นะคะ อย่างที่เขาเก็บ character ของ Baxter เลยก็คือ shelf ไม่ทำมาจากไม้หรืออะไร ก็คือเขาหุ้มด้วยหนัง แล้วหนังเขานิ่มมาก ตัวนี้น่ารักมากจะขออนุญาตนั่งนะคะ ตัวนี้ชื่อน้องอันเน่พุฟนะคะ น้องอันเน่พุฟเนี่ยทำมาจาก Orange Mongolian อีกแล้ว ก็คือน่าจะเป็นแบบขนสัตว์จริงๆ ที่เอามาย้อมสีคุณ มาถึงตัวที่เขาเรียกว่า mirror เยอะที่สุด หรือแถวบ้านเรียกว่าก๊อปเยอะที่สุดนั่นแหละค่ะ ก็คือตัวนี้ค่ะ Chester Moon นะคะ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ฮอตฮิตแล้วก็เห็นในหลาย ๆ บ้าน แล้วก็เห็นในนิตยสารเยอะมากนะคะ ตัวนี้ถูกออกแบบมาตั้งแต่ปี 2014 นะคะ ถ้านับถึงตอนนี้ก็ประมาณ 9 ปีแล้วนะคะ สีนี้ก็จะเป็นสีลาเวนเดอร์นะคะ เท่าที่จะนั่งอยู่ อันนี้ต้อง honest นิดนึงว่ามันอาจจะไม่ได้แบบนั่งสบายขนาดนั้น เพราะว่ามันก็จะแบบเป็นฟอร์มที่เขาแบบแข็งๆเนาะ ฟอร์มที่เขาไว้โชว์จึงรู้สึกว่าสามารถวางไว้ที่แบบ formal living ได้ ถ้าสมมติไปไว้ที่แบบล็อบบี้โรงแรม หรืออะไรที่แบบคนผ่านมาผ่านไปเร็วๆ ไม่ได้นั่งนานอย่างเงี้ยจือว่า ตัวนี้ก็เป็นตัวที่แบบสง่ามากๆนะคะ อ่ะเท่าที่ดูนะคะ เขาก็จะใช้เทคนิคของ Capitone Button นะคะ ก็คือเป็นกระดุมหมุดแบบนี้นะคะ แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นแบบเมื่อ 9 ปีที่แล้วดีไซน์มันก็จะประมาณนี้ แต่เดี๋ยวเราจะพาไปดูแบบ ดีไซน์ใหม่นะคะ ที่อย่างที่บอกว่าเป็นกระดุมแบบใหม่นะคะ เหมือนตัวเมื่อกี้นะคะ ตัวมิลานโนนะคะ ที่เขาแบบมีกระดุมแบบนี้ ความนั่งสบายคือคนละเรื่องกับเมื่อกี้เลย มันนุ่มมาก เออ นุ่มมาก สามารถวางไว้ใน living room หรือว่า home theater ได้เลยนะ น้อง Sorrento ตัวนี้นะคะ เขาทำหนังให้มันดูหนังเก่า แต่จริงๆเป็นหนังใหม่นะ แต่เขาใช้เทคนิคให้มันดูเหมือน มีคราบการใช้งานมาแล้ว แบบนี้มันก็เลยดูแบบดูขลังนิดนึงนะคะ ตอนแรกจือเห็นนะอาจจะไม่ได้ spark joy มากด้วยการที่ว่าดีไซน์มันไม่ได้แบบ เหมือนตัวแบบ iconic ของเขาอะเนาะแต่ว่า พอมานั่งเนี้ยแล้วมัน chill จริงอะมันนั่ง feel มัน good จริง ก็เลยเริ่มเข้าใจแล้วว่าที่ลูกค้าบอกว่า เออ Baxter มันนั่งสบายมันนั่งสบายยังไง ตอนแรกจะจบที่ตัวนี้แล้ว แต่มีคนเคลมว่าไปอีกตัวหนึ่งค่ะ ดูดวิญญาณมากกว่า เดี๋ยวเราต้องไปพิสูจน์ค่ะ ก็คือตัวนี้นะคะ ตัว Hoos นะคะ XXL นะคะโซฟา เขาบอกว่ามันจะดูดวิญญาณ เพราะมันลึกอย่างที่บอกว่าเขาไม่ได้ ยึดว่าโซฟาจะต้อง เออว่ะ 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 จมเหยียดขาได้สุด สามารถวางไว้ในห้องนอนที่กว้างมากพอ นอนวางไว้ปลายเตียง สามารถวางไว้ที่home theater แล้วก็ living room ที่แบบมัน cozy มากพอ เขาบอกว่าถ้าจะเอาให้ถึงจุดต้องมานั่ง เข้ามานั่งแบบให้ลึกที่สุด เพราะมันจะปรับสรีระให้คุณเหมือนสามารถนั่งได้นาน นั่งได้นานหมายถึงว่าคุณสามารถแบบนั่งเล่นโทรศัพท์ได้อีก2-3ชั่วโมงก็ไม่ได้รู้สึกว่าแบบอะไร เพราะตอนเนี้ยจะรู้สึกว่าอยู่ดีๆก็มีที่พักแขน แล้วหลังก็ถูกหนุนตรงนี้ เออจือว่ามันโอเคมากเลยอะถ้านั่งนานๆจือว่าตัวเนี้ย มันไม่มีที่ไหนเขาทำได้ลึกขนาดนี้ ตัวเนี้ยลึกอยู่ที่เมตร40อะคุณ โซฟาที่ไหนเขาทำลึกเมตร40แล้วก็น้องเขามากับ cushion นะคะ ก็คือ cushion ทั้งตรงนี้ที่จะบอกว่ามันรับหลังเนาะ แล้วก็มีตัวนี้ให้ด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้จือพาทุกคนมาดู Baxter แบบจุใจจริงๆ ตัวจือเองก็ fulfill มากๆนะคะ อย่างที่บอกเลยเขาก็มี ดีไซเนอร์หลายท่านที่เข้ามาช่วยทำให้ Baxter แบบ มีความ variety ของดีไซน์ แล้วก็ความสมัยใหม่ ความสดใหม่ของไอเดียต่างๆนะคะ ถ้าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ จือจะมาหาทุกคนทุกวันศุกร์1 ทุ่มตรงเหมือนที่จือสัญญาไว้นะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าจือจะพาไปดูอะไร ฝากติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย